ด่วนฝนนำมาก่อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงอีสานเริ่มก่อน รับมือมวลอากาศเย็นชุดใหม่ประกาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ริพรลุกลาชัยทาง Facebook วันพฤหัสบดีที่ ห้า กุมภาพันธ์ในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพาดูและติดตาม ในด้านของมวลอากาศเย็น ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมชุดต่อไป ก่อนที่มวลอากาศเย็นชุดต่อไปจะแผ่ลงมาปกคลุม ก็มีอากาศอุ่นขึ้นร้อนขึ้นจะนำมาซึ่งฝน ก่อนที่มวลอากาศเย็นจะเข้ามา จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในวันนี้บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรง ค่อยๆอ่อนกำลังลง เป็นกำลังอ่อน มวลอากาศเย็นถอย ดังนั้นก็จะเหลือไว้แค่ในด้านของอากาศที่อุ่นขึ้น อากาศที่ร้อนขึ้น นอกจากการอุ่นขึ้นร้อนขึ้นแล้วในตอนเช้า ก็จะมีหมอกเข้ามา หลังจากในตอนเช้าแล้ว ในตอนกลางวันก็จะมีอากาศร้อนขึ้น และมีเมฆเข้ามามากนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่บ้านของแอดมินในวันนี้ ห้า กุมภาพันธ์ หกเก้า ในด้านของเมฆเริ่มเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับ แต่ไม่มีฝนนะครับในตอนเช้าก็มีหมอกเพิ่มมากขึ้น และในช่วงบ่ายเริ่มมีครึ้มเป็นส่วนใหญ่นะครับ และมีเมฆเพิ่มมากขึ้นเข้ามา จากอะไรนะครับ จากในด้านของ มวลอากาศเย็น หรือบริเวณความกดอากาศสูงที่อ่อนกำลังลงในช่วงนี้ การอ่อนกำลังลงของมวลอากาศเย็นหรือบริเวณความกดอากาศสูง ก็จะทำให้มีการพัดนำ ของลม ในด้านของลมตะวันออก ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามา ในตอนเช้าก็จึงมีหมอกจากอากาศที่อุ่นขึ้น ในตอนกลางวันก็มีเมฆครึ้มเข้ามามาก จากการพัดนำความชื้นเข้ามา แต่เนื่องจากยังคงอยู่ในช่วงฤดูหนาวนะครับ ดังนั้นในด้านของการพัดนำความชื้นเข้ามาได้ไม่มาก จึงมีได้แค่เมฆนะครับที่เพิ่มมากขึ้น แต่ความชื้นยังไม่มากเท่าไหร่เท่าที่ควร จึงยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในช่วงนี้นะครับ แต่นะครับบริเวณที่มีฝนก็มีจากการพัดนำความชื้นเข้ามาซึ่งโมเดลโชว์แล้ว โดยบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับในวันนี้ ห้าจนถึงหก กุมภาพันธ์จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา รวมถึงภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑล และหลังจากนั้นนะครับ เจ็ด กุมภาพันธ์จนถึง เก้า กุมภาพันธ์ จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาจากแนวประทะอากาศ จากในด้านของลมหนาวบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ที่แผ่ลงมาปะทะกับอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมจากที่มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะทำให้มาประทะในด้านของมวลอากาศเย็นมาประทะกับอากาศร้อน และความชื้นจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำเข้ามา จึงทำให้เกิดฝนฟ้าคะนอง บางพื้นที่ที่มีอากาศร้อนมากๆหน่อยนะคะ แต่ก็ยังคงมีเป็นส่วนน้อยที่ความชื้นจะพัดพาเข้ามาได้มาก ประทะกับอากาศร้อนมากๆ เพราะอากาศร้อนในช่วงนี้เพิ่งอ่อนกำลังลงจากมวลอากาศเย็นเริ่มถอยนะคะ ดังนั้นจึงสะสมไว้ไม่มาก แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะมีฝนเล็กน้อยฝนโปรยๆเข้ามา ส่วนความรุนแรงสภาพอากาศโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นในช่วงของเดือนมีนาคมเมษายน และในช่วงของต้นเดือนพฤษภาคมนะคะ หรือที่เราเรียกว่าในช่วงของพายุฤดูร้อนนั่นเองนะคะ ช่วงนี้จะเป็นฝนนอกฤดูกาลนะครับ จากการพัดแทรกของลมเป็นฝนชะช่อมะม่วงนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ก็เป็นบางจุดบางพื้นที่ ส่วนบริเวณพื้นที่ไหนที่มีอากาศร้อนสะสม ก็อาจจะเกิดในด้านของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ในช่วงนี้ยังไม่น่าจะเกิดนะครับ เพราะมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมพึ่งถอยไปนะครับ ก็ต้องเฝ้าระมัดระวังกันนะครับ เป็นช่วงที่มีการเดินทางกลับสัญจรตามภูมิลำเนานะครับ ในช่วงที่มีการเลือกตั้งในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ ก็อย่าลืมพกร่มและเผื่อเวลาในการเดินทางกันด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับในด้านของมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลง ก็จะมีฝนและมวลอากาศเย็นชุดต่อไปที่แผ่ลงมาปกคลุม ก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับ จะเริ่มจากภาคอีสานก่อน โดยรอบนี้นะครับจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ในช่วงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ อาจจะมีภาคกลางฝั่งตะวันออก และภาคตะวันออกที่มีลมกระโชกแรงเข้ามาด้วยบางพื้นที่นะครับ ลมกระโชกแรงพัดไล่นะครับ ความชื้นลงมาจากลมตะวันออกลมตะวันออกเฉียงใต้ก็จะมีฝนตกจากภาคตะวันออกก่อนที่มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงช่วงนี้นะครับ หลังจากนั้นจะเริ่มจากแนวประทะอากาศก็จะมีฝนเข้ามาอีสานทางตอนล่างนะครับ จากการพัดนำความชื้นเข้ามาได้บางส่วน อีสานฝั่งตะวันตกมาที่ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑล และมาที่ภาคเหนือนะครับ จบที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ หลังจากนั้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝนจะเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ ตั้งแต่ในช่วงวันที่ แปด กุมภาพันธ์จนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์เลยนะครับ ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ ต่อไปจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในสัปดาห์นี้กันนะครับ ตั้งแต่ในวันนี้ ห้าถึงเก้า กุมภาพันธ์นะครับ โดย ห้าถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ประเทศไทยตอนบนจะเริ่มมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นมีหมอกในตอนเช้า จากบริเวณความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ที่มีกำลังปานกลางที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะเริ่มอ่อนกำลังลงนะครับ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ แปด จนถึง เก้า กุมภาพันธ์ จะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นชุดใหม่นะคะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรก หลังจากนั้นก็จะมีอุณหภูมิลดลงและลมแรง ส่วนภาคใต้คลื่นลมก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ โดยอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ซึ่งนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไป ห้าถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ บริเวณประเทศไทยทางตอนบน เพิ่มความระวังนะครับในการสัญจร เพราะจะมีหมอกเพิ่มมากขึ้นนะครับ และฝุ่นละอองก็จะสะสมเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศทำให้การยกตัวของอากาศไม่ดีนะครับ และลมที่พัดกระโชกก็มีกำลังอ่อนลงเช่นกัน ซึ่งจะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือในช่วงวันนี้ สี่ถึงห้า กุมภาพันธ์นะครับ จะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่ง จนถึง สอง องศานะครับ ซึ่งจะมีลมตะวันออกความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้มีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสามถึงสิบเก้า องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศานะครับ ส่วนบริเวณยอดดอยก็จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศา ส่วนในช่วงวันที่ หก จนถึง แปด กุมภาพันธ์ อากาศเย็นจนถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้าหมอกหนาบางพื้นที่ และอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา โดยจะมีฝนเข้ามาแล้วนะครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทางตอนบนของภาคในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด องศา สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสี่ องศา หลังจากนั้น เก้า กุมภาพันธ์ อากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบ องศา สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศา ยอดดอยจะมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบเอ็ด องศานะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สี่ กุมภาพันธ์ อากาศหนาวเย็นนะครับ จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบเก้า องศา สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศา ยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด ต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสี่ องศา หลังจากนั้น ห้าถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ อากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น สองถึงสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศา สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบห้า องศา ส่วนในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ ในช่วงแรกอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามานะคะ และจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลงจากมวลอากาศเย็นที่แผ่มาปกคลุม ระลอกต่อไปนะครับ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศา มีลมแรง จะมีฝนบางพื้นที่ทางตอนล่างของภาคนะครับ จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบ องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศานะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ สี่ กุมภาพันธ์อากาศเย็นในตอนเช้า ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบสอง องศา สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ส่วน ห้าถึงแปด กุมภาพันธ์อากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้า หมอกหนาบางพื้นที่ อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา โดยจะมีฝนเข้ามา สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนมากตอนล่างของภาคในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ซึ่งลมตะวันออกความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสอง สามห้า องศา หลังจากนั้น เก้า กุมภาพันธ์ อากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกนะครับ สี่ กุมภาพันธ์ อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศา สูงสุด สามสอง สามห้า องศานะครับ หลังจากนั้น ห้าถึงแปด กุมภาพันธ์ อากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้า ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา ฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสอง สามหก องศา หลังจากนั้น เก้า กุมภาพันธ์ จะมีอากาศเย็นตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา โดยต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศา สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา สี่ กุมภาพันธ์ และ เก้า กุมภาพันธ์ ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งสูง หนึ่งถึงสอง เมตร หลังจากนั้น ห้าถึงแปด กุมภาพันธ์นะครับ ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล สี่ กุมภาพันธ์ มีเมฆบางส่วน ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา สูงสุด สามสอง สามสี่ องศา ตั้งแต่ ห้าถึงแปด กุมภาพันธ์ จะมีอากาศเย็น จะมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา จะมีฝนร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ในวันที่ เจ็ดถึงแปด กุมภาพันธ์ ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา สูงสุด สามสาม สามห้า องศา หลังจากนั้น เก้า กุมภาพันธ์ อากาศเย็นในตอนเช้า ลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสอง สามสี่ องศา ส่วนพื้นที่ภาคใต้นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก สี่ถึงหก กุมภาพันธ์ อากาศเย็นในตอนเช้า ฝน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ ฝนเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนวันที่ สี่ และวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรหลังจากนั้น ห้าถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีมา ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศา ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งช่วงนะครับ โดย สี่ถึงห้า กุมภาพันธ์ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วน หกถึงเก้า กุมภาพันธ์ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิดนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ